ธีกรรมการเดินระหว่างเขาซาฟากับมารวา ก็ซาฟามารวานั่นแหละ เป็นพิธีฮัจญ์พิธีหนึ่งนะ ที่อยู่ในขั้นตอน แต่นี่เราจะมาดูการก่อกำเนิดของที่นี่กัน ว่าทำไมถึงเราต้องเดินข้ามระหว่างสองภูเขานี้เนี่ย The return the ritual walking between Safa Marwa พิธีพิธีทางศาสนาของอิสลามนะ ตัวละครเป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้คือตัวเขาเรียกว่านะ <laughs> ตัวแทนของเราอะเรามาเรียนรู้เรามาเรียนรู้ข้อมูลที่นี่กัน
Welcome to the Valley of Ancient Mecca,
ยินดีต้อนรับ สู่หุบเขามักกะฮ์โบราณ
where today is the location of the sacred mosque,
ที่ซึ่ง ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสุเหร่า ศักดิ์สิทธิ์
visited by millions of pilgrims every year.
ผู้แสวง บุญหลายล้านคนมาเยี่ยมเยียน
There was once nothing but a barren desert.
ทุกปี ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง
four thousand years ago, Prophet Abraham was commanded by Allah to take his wife Hajar and their son Ismail
เนี่ย สี่พันปีก่อนศาส ดาอับราฮัมได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ ให้พาฮาจะภรรยา และอิสมาเอลบุตรของ
on a long journey to the sacred place.
ชาย บุตรชายของ เขา
Peace be upon them all.
เดินทางไกลไปยังสถานที่ตรงนี้นะ
Abraham knew by revelation from God that it is there where long ago the Kaaba once stood,
อับราฮัม รู้โดยการ เปิดเผยจาก พระเจ้าว่าอยู่ ที่นั่น เมื่อนานมาแล้ว
which was also called the Ancient House.
กะบะ ห์ซึ่งเคยถูกเรียกว่าบ้านโบราณอ๋อแต่ก่อนเขาเรียกว่าบ้านโบราณ
And it is there where the Kaaba shall be rebuilt by him and his son Ismail
และที่นั่นเป็นที่ที่กะบะห์จะถูก สร้างขึ้นใหม่โดยเขาและอิสมาเอลบุตรชาย
to restore the long-forgotten legacy
เพื่อ ฟื้นฟูมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ลืมไปนานแล้วของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อ๋อตรงนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
of this sacred place.
ก็เป็นเขาเรียกว่านะจุดเริ่มต้นอ่ะเออเป็นพื้นที่อันกว้างขวาง ไม่มีสิ่งใดเลยนะดูดิมีแต่ภูเขาเออมีต้นไม้แสดงว่าน้ำซัมซัมก็อยู่แถวๆนี้แหละว่ากะบะห์ก็จะถูกสร้างตรงจะถูกสร้างตรงนี้เหมือนกันเรามาดูว่าเรื่องราวมาเป็นยังไงเนาะไงต่อ
Abraham traveled with his wife Hajar and their infant boy Ismail to Mecca
อับราฮัม เดินทางไป กับฮายา ภรรยาของเขาและอิสมาเอลไปยังมักกะห์ในคาบสมุทรอาหรับอ๋อเป็นภาพ
in the Arabian Peninsula. At that time, there were neither people nor a source of water
แบบนี้เลย ในเวลานั้นไม่มี ผู้คนหรือแหล่งน้ำหรืออาหารอือหือยากลำบากมาก
Finally, they camped under a tree near the location of the ancient house.
ในที่สุดพวก เขาก็ตั้งค่าย ใต้ต้นไม้ใกล้กับที่ตั้งของ
After they settled down, Abraham gave Hajar a bag of dates and a water skin.
ที่ ตั้งของอะไรวะ หลังจาก ที่พวกเขานั่ง ลงแล้วอับราฮัม ก็ให้ถุงอินทผลัมกับหนัง กับหนังน้ำก็ไม่ถึงน้ำที่อยู่ใน
Then, to her astonishment,
หนังอ่ะ
he started to walk away without saying a word, leaving his wife and son alone at the campsite.
จากนั้น ความประหลาดใจของเธอ เขาเริ่มเดิน อะไรวะแปลไม่ทันที่ภรรยาและลูกชายไว้ตั้งแคมป์ตามลำอ๋อทิ้งทิ้งฮายัรไว้ตามลำพังแล้วแล้วนบีอับราฮัมก็ไปไหนอะคำบัญชาของพระเจ้านะก็พระเจ้าให้มอบหมายอะไรสักอย่างให้อับราฮัมไปทำภารกิจแต่ทีนี้ก็ทิ้งฮายาซึ่งเป็นภรรยาของเขาไว้ละตามลำพังที่แคมป์เมื่อกี้อ่าพร้อมกับลูกนบีอิสมาเอลนะ ไปไหนต่อเนี่ย โอ้ไกลเหมือนกันนะ คิดดูทิ้งผู้หญิงกับลูก <laughs> อยู่ตรงนี้ เป็นใครก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะมี จริง
Hajar hurried after her husband.
ฮายารีบ ตามสามีอ๋อของเธอ
Where are you going, Abraham, leaving us in this valley with no people or anything else?
คุณกำลังจะ ไปไหนอ่ะปล่อยให้เรา อยู่ในหุบเขานี้โดยไม่มีใครหรือสิ่งใดอย่างนั้นหรือ
Abraham did not respond,
อับราฮัมไม่ตอบนะ
probably fearing
เพราะเกรงว่าสิ่งที่ทำให้เขา
this would get him into an argument with his wife
ทะเลาะกับภรรยาอ๋อ
over something God had commanded him to do.
ไม่อยากทะเลาะกัน ในเรื่องที่พระเจ้าสั่งให้เขาทำ
So he kept walking without even looking at her.
อ๋อ ดังนั้นเขาจึงเดิน ไปโดยไม่แม้แต่จะมองเธอโด
Hajar, still following him and repeating her question,
ฮายายัง คงติดตามเขาและทวนคำถามของ
suddenly realized that his strange behavior could be because he had no choice.
เธอทันใดนั้นก็ตระหนัก ว่าพฤติกรรม แปลกๆของเขาอาจเป็นเพราะเขาไม่มีทางเลือก
Oh, Abraham, has Allah commanded you to do so?
โอ้อับรา ฮัมอัลลอฮ์ทรงบัญชา ให้ท่านทำเช่นนั้น
She asked.
หรือ
This time, Abraham gave her a brief response.
เธอ ถามคราวนี้อับราฮัมตอบสั้นๆว่าใช่แล้ว
Yes. Hajar replied, Then Allah will not abandon us.
ฮาจา ตอบว่าแล้ว อัลลอฮ์จะไม่ทอดทิ้ง เรา
And so she returned to the campsite.
เธอถึงจะกลับ เธอจึงกลับไปที่แคมป์
When she could not see him anymore,
เมื่อ เธอไม่เห็นเขา
Abraham faced towards the Kaaba
อีกต่อไปอับราฮัม
and prayed to Allah as stated in the Quran,
หันหน้าไป ทางกะบะห์และอธิษฐานตามที่ระบุในกุรอานซูเราะห์
Surah fourteen, verse thirty-seven.
สิบสี่ ข้อ สามสิบเจ็ด
O our Lord, I have settled some of my descendants in an uncultivated valley
โอ้พระเจ้าของเรา ฉันได้ตั้ง ถิ่นฐานในหุบเขาที่ไม่มีการเพาะ
near your sacred house,
ปลูกใกล้ กับบ้านอัน
our Lord, that they may perform the prayer.
ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าของเรา
So, fill the hearts of people with love towards them, and provide them with fruits so that they may be grateful.
ดังนั้นจึงเติม ความรักให้ผู้ คนในหัวใจ และให้ผลไม้แก่พวกเขาเพื่อพวกเขาจะได้ขอบคุณอันนี้บางทีผมแปลอาจพลาดหน่อยนะ แต่ก็น่าจะแนวๆนี้แหละ ว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัย แต่ก็อยากอยากรู้เหมือนกันว่า มันจะให้ความรู้อะไรเรา ตอนนี้คืออับราฮัมก็ทิ้งภรรยานะครับฮายัดไว้ที่ ตรงเนี้ยตรงแคมป์ตรงเนี้ยกับนบีอิสมาอิล โดยไม่มีผู้คนและก็ไม่มีน้ำด้วยนะ แต่น้ำมีอะแต่ไม่มีเป็นบ่อ ตอนนี้ยังไม่มีบ่อนะ เนี่ยเนี่ยแคมป์เนี้ย
Hajar had put her trust in Allah.
นั่นไง ฮาจาได้มอบหมายให้เธอ
She continued suckling Ismail and drinking from the water she had with her.
มอบหมายต่ออัลลอฮ์หมาย ถึงฮาจามอบหมายต่ออัลลอฮ์นะ ในการอยู่ในแต่ละวัน
But the provisions only lasted a day or two.
แต่ บทบัญญัตินี้กินเวลาเพียงวันหรือสองวันเท่านั้นก็ในอายะห์อัลกุรอานที่พูดไว้อะ
When the water was finally used up,
อ่า ของน่าจะเริ่มหมด เมื่อน้ำหมดลง เธอไม่มีน้ำนม
she had no more milk to feed Ismail, and both started to feel an overwhelming thirst.
ให้อาหารอิ สมาเอลอีกแล้ว ก็เริ่มรู้สึกกระหายน้ำอย่างท่วมท้นก็
While she knew that God is with them, she could not just stay there and wait for a miracle to happen.
เริ่มหิว ไม่มี น้ำ ขณะ ที่เธอรู้ว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับ เขา แต่เธอไม่สามารถอยู่ที่นั่นและรอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆ
Eventually, she decided to search the area for people or a source of water.
ในที่สุด เธอก็ตัดสิน ใจค้นหาผู้คนหรือแหล่งน้ำในพื้นที่ อ๋อ พยายามหาแหล่งน้ำนะ พยายามหาผู้คนว่าพอจะมีใครช่วยเหลือได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้น้ำกับอาหารที่นบีอิบราฮัมทิ้งไว้อะก่อนที่จะไปอะมันหมด ก็มีนบีอิสมาเอลอยู่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นภูเขามารวาหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าในซ้ายในขวา แต่จะมีเป็นภูเขาสองลูกนี้แหละ สูงเหมือนกันนะเนี่ยดู
As stated in a narration by Ibn Abbas, Hajar said to herself,
ตามรายงานของอิบนุอับบัส ฮายัตพูดกับตัว
I should go and look
เองว่าฉันควร ไป
so that I may see somebody.
ดู ควรไปดู เพื่อจะเจอใคร
To make her search easier, she left her child at the camp and climbed up a nearby hill
สักคน เพื่อการ ค้นหาของเธอ ง่ายขึ้น ก็เลยทิ้งลูกไว้ที่แคมป์
known as As-Safa.
แล้วก็เดินไป ขึ้นบนเขาซา
From this elevated spot, she hoped to see someone or something that might save them, but there was nothing.
ฟา จาก จุดที่สูงที่ เธอหวังว่าจะได้ พบใครสักคน อาจช่วยเขาได้นะ แล้วก็เดินไปอีก
She went down to the valley and ran till she reached another hill called Al-Marwa,
โอ้ เธอลงไปที่ หุบเขาและวิ่ง ไปจนกระทั่งถึงเนินเขาอีกแห่งหนึ่ง
which would allow her to get a good view over the northern part of the valley.
เรียกว่า อัลมารวา ซึ่งจะทำให้เธอ
But again, she could not see anything that would help her.
อ๋อ พยายามหาผู้คนให้ช่วยเหลือเธออ่าเดินระหว่างสองเขานี่แหละ
Then she said to herself, I better go and check on the child.
แล้วเธอก็ บอกกับตัวเองว่าฉันไปตรวจเด็กดี กว่าอ๋อ
When she arrived, she found the baby weakened and barely breathing.
ไปดูนบี อิสมาเอล ว่าอ่อนแรงแทบ หายใจไม่ออก
She could not endure watching him suffer,
เธอทนดูทารก
so she said to herself,
ดู ดูเด็กไม่ไหวเหมือนแบบทรมานหิว
I will go again and look.
อะไรเงี้ย
Maybe I will find somebody this time.
เธอจึงพูดกับตัวเองว่าฉันจะกลับไปดูอีกครั้งก็คือเผื่อจะมีใครอีกอีกนะที่จะเดินผ่านแถวๆนี้อ่าก็เลยก็เลยจะต้องมาที่เขานี้อีกเปล่าโอ้ดูความพยายามนะครับโดยที่ฮายัตจะทิ้งนบีอิสมาเอลไว้ที่แคมป์นะครับแล้วก็ตัวเองอ่ะจะเดินขึ้นมาเขาอันนี้แล้วก็ตรวจดูว่าจะมีใครผ่านสมัยสมัยโบราณอ่ะมันจะมีอูฐใช่ไหมมีอูฐมีลาคอยพาผู้คนเดินข้ามข้ามแผ่นดินอ่ะข้ามแผ่นดินประมาณเนี้ยอ่าไปมาข้ามจังหวัดแล้วกันอ่ะข้ามผ่านจังหวัดโดยใช้อูฐและลานะครับแล้วก็พื้นที่ไหนที่จะมีน้ำมีบ่อมีอะไรเขาก็จะเริ่มตั้งแคมป์นะครับแต่ที่ที่ฮายัตที่นบีอิบราฮิมทิ้งไว้เมื่อกี้ตรงตรงแคมป์อ่ะไม่มีน้ำเลยนะรอดูว่ามีใครมาพบเห็นก่อนหรือว่าอะไรยังไงความช่วยเหลือจากพระเจ้าตอนนี้แต่แต่ตอนนี้ฮายัตยังไม่สิ้นหวังนะครับก็ยังคงอะไรนะเดินขึ้นเขาซาฟาแล้วก็ไปเขามารวานะครับโอ้โหถ้าเป็นคุณจะทำไงเนี่ย <laughs> คิดดูดิมันก็ไกลอยู่นะเนี่ยขนาดเราวิ่งถึงว่าเราเวลาเราไปทำฮัจญ์เราจะวิ่งกันเพื่อให้รู้ในด้านของความรู้สึกเหมือนที่เราถือศีลอดนะครับเวลาเราถือศีลอดก็นั่นแหละเราจะรู้สึกถึงความหิวโหยอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้ไกลอยู่
Hajar reasoned that her best chance to find someone is to keep climbing to the top of the two hills.
ฮา ยาให้เหตุผล ว่าโอกาสที่ดี ที่สุดของ เธอ ที่จะเห็นคนอื่นบนยอดเขาดูดิ
For seven times she went on, hurrying through the craggy four hundred fifty meter long path between the hills of Safa and Marwa.
เจ็ดครั้งอ่ะ รีบ วิ่งไปตาม ทางขรุขระที่มี ความยาวสี่ร้อยห้าสิบ เมตร ระหว่างเนินเขาซาฟานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรอะระหว่างเขาก็ไกลอยู่เกือบครึ่งกิโลอะ
To commemorate her persistence and her trust in Allah,
เพื่อเป็นการ รำลึกถึงความ อุตสาหะและความไว้ใจ
this has later become the source of the tradition of the Sa'i, the ritual walking between the hills during the Hajj.
ของ เธอในอัลลอฮ์ ของ ประเพณี ของซาอี ก็เซเอนั่นแหละเขา เรียกว่าเซเอ หรือที่ระหว่างเขา การระหว่างการทำฮัจญ์อ่าเจ็ดครั้งนะครับ เดินไปเดิน มาประมาณนี้
When Hajar reached Al-Marwa for the last time,
เมื่อฮาจา ไปถึงอัลมารวาเธอ
she heard a whispering voice and listened attentively.
ได้ยินเสียงกระซิบและ ตั้งใจฟังอ๋อได้ยินใครกระซิบ
She heard the voice again and said,
เธอได้ยินเสียง
"Oh, whoever you may be, you have made me hear your voice.
นั่นอีกครั้ง โอ้ ไม่ว่าเธอจะเป็นใครคุณทำให้ฉันได้ยินเสียง
Have you got something to help me?"
นั้น คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม นั่นอะไรอ่ะ
Suddenly, the Archangel Gabriel appeared at their campsite and hit the ground with his mighty heel.
ทันใดนั้นหัวหน้าทูตสวรรค์กาบริล ก็ปรากฏที่ แคมป์ และกระแทก พื้นด้วยส้นเท้าอันทรงพลังของเขาอ๋อ อืม กระทืบเท้า เดี๋ยวนะ อันนี้เปล่าสาเหตุที่ทำให้น้ำซัมซัมผุดขึ้นมา น่าใช่แหละ แล้วก็ฮายัตพอเห็นนะก็ก็รีบกลับไปที่แคมป์เลยนะ <laughs> ขนาดเราวิ่งอย่างเงี้ยก็ยังไม่ไหวแหละ แต่เดี๋ยวนี้สบายนะไม่ต้องวิ่งอย่างนี้แล้วไม่ต้องทนแดดทนร้อนมันจะมีเขาเรียกว่าอาคารใช่ไหม อาคารระหว่างสองภูเขาแล้วทางก็ไม่ได้ขรุขระอย่างนี้นะเนี่ยไม่ได้เป็นเนินอย่างนี้ เนี่ยคือแบบ สบายมากกว่าแต่ก่อน ก็คือยังไม่เท่าอ่ะนะถ้าพูดง่ายๆคือยังไม่เท่าความลำบากของฮาญาตอีกนะ ที่จะเดินไปมาเจ็ดรอบอ่ะ ดูดิดิ มีทั้งก้อนหินทรายทรายนี่น่าจะร้อนแหละ ไม่ใช่ง่ายๆเลยต้นไม้ดูดิต้นไม้ก็ไม่มีแต่ต้น อะไรเนี่ยต้นมะพร้าว หรือว่าต้นอินทผลัมวะ <laughs> มีมะพร้าวด้วยเหรอแต่ก่อน ไม่ใช่ตรงตรงนี้คือพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวได้ด้วยอ่ะ ทางเดินกลับแคมป์ก็ไกลเหมือนกันนั่นไง น้ำซัมๆแน่เลย ผุดเลยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะข้อมูล ขึ้นดิ
Hajar ran back to her child, and to her surprise, water was coming out of the ground.
ฮาจาวิ่งกลับไป หาลูกของเธอและเธอก็แปลกใจที่น้ำพุ่ง
She quickly gathered some stones and started building a basin around the source to contain the water.
ออกมา เธอรีบ รวบรวมก้อนหินและเริ่มสร้างแอ่งอ๋อ เพื่อเก็บน้ำอ่ะนะ
It is said that she repeated the word
ว่ากันว่าเธอย้ำคำ ว่า
Zamzam, which presumably meant in her language, it shall be gathered.
ซัม ซัมอ๋อเรียกว่าน้ำซัมซัม ซึ่งน่าจะหมายถึงในภาษาของเธอ คือการรวบรวมก็คือซัมซัมนั่นแหละ อ๋อ แล้วก็รีบเก็บ
She drank from the water and gave Ismail to drink from it until their thirst was quenched.
น้ำเธอ ดื่มจากน้ำ อ๋อและให้อิสมาเอลดื่มต่อ อืมทีนี้ก็มีน้ำแล้ว
The angel said to her, "Do not be afraid of being forgotten, for this is the site on which the house of Allah will be built by this boy and his father,
ทูตสวรรค์บอกกับ เธอว่าอย่ากังวล ที่จะถูกลืม เพราะนี่ คือสถานที่ที่ เด็กคนนี้และพ่อของเขา จะสร้างบ้านของอัล ลอฮ์
and Allah never neglects his
และอัลลอฮ์ไม่เคยละเลยกลุ่มชนของเขา อ๋อก็ให้ตั้งมั่นในที่ที่ตรงนี้คือไม่ให้ทิ้งที่ตรงนี้ไปนะครับ แสดงว่าระหว่างนี้นบีอิบราฮิมน่าจะ ไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปดะวะห์แน่เลย น่าจะไปนั่นแหละ ก็ลำบากเหมือนกันอยู่กันสองลูก แล้วไง ต่อ
Hajar and Ismail were saved by the miraculous emergence of the blessed Zamzam well.
ฮาจา และอิสมาเอลได้รับการช่วยเหลือจาก การปรากฏตัวของซัม ซัม
Soon after, birds started flying over the new water source.
ที่ได้พร ไม่นานหลังจาก ที่นกเริ่มบินเหนือแหล่งน้ำใหม่จาก นั้น
Then, by Allah's providence, a group of travelers came to Hajar and her son.
อ๋อ นกนกก็ มามากิน น้ำ นักเดิน ทางมา
They were from an ancient Arab tribe called
ที่ฮาจาและลูกชายของเธอ
Bani Jurhum.
พวกเขามาจากชนเผ่าอาหรับโบราณอ๋อ
They would usually pass by the valley,
เขาก็เดินทาง ไง พวก เขา มักจะเดินผ่านหุบเขาแต่พวกเขาก็แปลกใจที่พวกเขาเห็นนกบินอยู่อ๋อ
but to their surprise, they saw birds flying over. They found the woman and the baby near a source of crystal clear water.
พวก เขาพบผู้หญิงและทารกใก ล้แหล่งน้ำใสสะอาด
According to the custom of that time, Hajar was the mistress of the source.
ตามธรรมเนียม ในสมัย นั้นฮาญัรเป็นนายหญิงของแหล่ง ข่าว
They asked for her permission to set up a camp and drink from the water, and in return they would protect and provide for her and Ismail.
พวกเขาอนุญาตให้ เธอตั้งค่าย อ๋อเริ่มก่อตั้งแล้ว และดื่มน้ำ จากน้ำพวกเขาจะ ปกป้องและ จัดหาให้เธอและอิสมาเอลเพื่อตอบแทนนะ
Hajar agreed,
ฮาจาเห็น
and she raised her hands
ด้วย และเธอยกมือขึ้นเพื่อสรรเสริญอัลลอฮ์
to praise Allah.
อืม ก็ก็เริ่มสร้างเป็นเมืองเลยล่ะอืม เดี๋ยวนะ อ่า กะบะสร้างแล้วยังเนี่ย <laughs> อยากรู้ เออแล้วแล้วผู้คนหายไปไหนหมดมีแต่ลาลาเออลาหรือม้าวะนะ น่าจะลา ตรงนั้นคืออะไร เนี่ยลาใช่ไหม <laughs> น่าจะลา ลาก่อน เนี่ยพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าคือกะบะ ใช่ไหม ดูเหมือนไม่ใช่ไม่ไม่มีที่อื่นแล้ว โอเคนะครับอ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ